คุณครับวันนี้ผมจะมา ทำละรถครับสามคันนี้ครับมาโจเลตี้นะครับที่ผมซื้อจากตรงนี้นะครับ นี่ครับสามคันนี้ครับที่ผมซื้อจะซื้อจากตรงนี้นะครับ สามคันนะครับที่แช่ตู้เย็นแล้วมันจะเปลี่ยนสีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าคันไหนเร็วที่สุดกันเลยค่ะ คู่ที่หนึ่งสี แดงกับสีส้มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ อู้อู้ อู้อู้อู้ เฮ้ย สีแดงนี่นะครับชนะไปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี่ครับคู่ที่สองครับ สี ส้มกับสีเขียวนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าใครจะ What? นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาลองสีแดงกับสีเขียวกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับสีแดงเป็นฝ่ายชนะนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเรียงกันสามคันแล้ววิ่งดูนะครับดูว่ามันจะไปถึงเส้นชัยหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลย ทั้งสามคัน เอาไปต่อ นี่นะครับทั้งสามคันนี้ยังมีอะไรพิเศษอีกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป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 ชมที่บ้านนะครับ นี่นะครับสามคันนี้พอผมกลับบ้านมาเนี่ย ผมจะโชว์ให้ดูว่ามันทำอะไรได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ พอคันนี้นะครับเอาโดนความเย็นนะครับคันนี้โดนความเย็นต่ำกว่าสิบองศาครับ คันนี้จะเปลี่ยนสีนะครับ ถ้าแบบสิบองศาก็อาจจะนานหน่อยนะฮะแต่ถ้าต่ำกว่าสิบองศาสามสิบวินะครับก็จะเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูครับ ต้องแช่ช่องฟรีซนะครับ ช่องเย็นน่าจะไม่ถึงสิบองศานะครับ เดี๋ยวเราจะลองแช่กันเลย คันนี้ คันนี้ ก็คันนี้ แล้วก็ปิดตู้เย็น เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดตู้เย็นกันเลยนะครับ ว่ารถมันเปลี่ยนสีเป็นสีอะไร ดุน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  ดุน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  โอ้ อ่า คันนี้เปลี่ยนเป็นสีดำคันนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงคันโอ้คันนี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินโอ้ทำไมมันลื่นเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาออกมาดูนะครับ โอเคโอเคปิดตู้เย็น นี่ครับ สามคันนี้นะครับ คันนี้นะครับสีน้ำเงินนะครับ เห็นเห็นหยดน้ำคันนี้สีแดงนะครับ ส่วนคันนี้ สีดำนะครับข้างบนเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีตอนเปลี่ยนสีนะครับ คันนี้เริ่มเปลี่ยนหมดแล้ว นี่นะครับ ก็กลับเป็นอุณหภูมิปกติแล้วนะครับก็จะกลับเป็นสีเดิมนะครับ คันนี้ก็สีเดิมคันนี้ก็สีเดิมสีส้มคันนี้ก็สีเดิมครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่า คันไหนมันเปิดยังไงได้บ้างครับ นี่นะครับคันนี้ครับ เขาไม่ได้ทำประตูไว้ให้เปิดนะครับข้างๆข้างๆไม่มีด้านหน้าไม่มีอะไรเขาเอาไว้เปิดด้านหลังนะครับถ้าใครอะครับ ที่ ไม่ค่อยมีเล็บจะแคะตรงนี้ฮะ ให้มันเปิดขึ้นมาก็มีอีกวิธีหนึ่งครับก็คือเคาะอย่างนี้ครับ นี่ฮะแล้วมันก็จะเปิดขึ้นมาได้ แล้วมันแบบมันปิดเนียนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูคันต่อไปนะครับ คันนี้ครับก็เปิดประตูได้ปกตินะครับ แต่จะไม่ได้เปิดกว้างเท่า อย่างนี้นะฮะอ่ะลองเทียบกันอันอันนี้มันจะเปิดเฉียงไปข้างหลังหน่อยแต่คันนี้ครับมันจะเปิดอ้ากว้างกว่า คันนี้นิดนึง นิดนึงฮะ นี่ฮะพอดูจากมุมบนมันก็จะกว้างกว่านิดนึงฮะ เดี๋ยวเรามาดูคันสุดท้ายนะครับคันสุดท้ายก็เปิดประตูได้ครับแต่เปิดได้แค่นี้นะครับ คันนี้กว้างกว่าเยอะมากครับ นี่ครับ อุ้ย นี่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคันเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกระทืบ ไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ